บางทีก็รู้สึกอยากจะอยู่กับเพลงนี้ไปตลอดเลย <laughs> เพลงนี้ไม่โคตร nostalgia นะฮะ เรามาต่อกับThe Witch's House part ที่ 4 นะ ผมก็ ทำใจมาหลายวันกว่าที่จะมาเล่นเกมนี้ได้นะ <laughs> part ที่แล้วนี่ jump scare นี่อย่างเยอะ เอ้ยเตียง โอเคนอนนอน ไม่ต้องอันเนี้ยเป็นแค่ความฝัน คิดได้เป็นแค่ความฝัน comfy bed นี่มันอะไร เฮ้ย มันมองได้ด้วยแป๊บหนึ่งนะ comfy bed เตียงที่นุ่มสบายดีนะ มีเสียงนาฬิกาด้วยผมเพิ่งสังเกต ดูก็ได้ ใช้ไม้บังได้ มันมีอะไรอะ skull หัวกะโหลก โอเค pick up ได้ไหมเฮ้ย รอยเลือด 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 เค้กเฮ้ย ดอกไม้ Oh my, you got quite big arm. มึงมีแขนที่ค่อนข้างใหญ่นะ ใหญ่ยังไงอะ ไม่มีใคร X that girl เลยเหรอ ไม่มีใครทำอะไรกับไอเด็กนะเด็กสาวคนนั้นเลยเหรอ ถ้าเกิดใครทำแล้วก็อ๋อใช่ We share some wonderful pollen เขาเรียกว่า pollen มันเรียกว่าอะไร เกสรป่ะ เออ ฉันจะแชร์เกสรที่สวยงามไปให้ จริงเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมต้องคุยคนเดิม จึงดูบนโต๊ะ strawberry shortcake เป็นเค้กนะ อยู่บนโต๊ะ เอาจริงๆนะ เธอแม่งน่ารำคาญ ขนาดได้เหรอ ใครวะ คิดดูสิ ถ้าเกิดเราไม่มีเธอ เราคงจะเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุด บนสวนแล้ว I know right ฉันคิดอย่างนั้นนะ I know right แปลว่า ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ ฉันคิดถูกนะ I know right X the flower and you'll die too ทำอะไรกับพวกดอกไม้พวกนั้นเธอก็จะตายเหมือนกัน อันนี้มันคุ้นๆไหม <laughs> มันอยู่ที่ห้องอันเนี้ย อะไรวะนาฬิกา มีทัชด้วย ไม่ดีกว่านะ อุ้ย เหี้ยมึงไม่ต้อง jump scare กูเลย <laughs> อีกแล้ว เด็กผู้หญิงคนนั้นมาเล่นนะ เป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักนะ แล้วก็เป็นมีผม อะไรอะผมเปียสีทองด้วยนะ คนนี้หรือเปล่า เราไง ผมเปียสีทอง คืออยากจะบอกว่าเกมนี้ผมเคยเล่นมาประมาณเมื่อ 2012 นะ ผมก็จำได้นิดนึงอะ เออ ข้างในนั้นมันมืด เราต้องทำไง ออกไปสิครับ แล้วก็ไปหาพี่แมว แมวแมวแมว save นะ อันนี้อะไรโน้ต Burst it Greenery Greenery นี่มันคืออะไรวะ เป็นพวกแบบเกี่ยวกับพืชพันธุ์อะไรพวกนั้นปะ ก็น่าจะใช่มั้ง อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะ เข้าไปนี่ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม Talkative Plant ดอกไม้ที่พูดได้เหรอ The flower lady are beautiful ดอกไม้ผู้หญิง <laughs> ช่างสวยเหลือเกิน แล้วก็พูดได้ด้วยใช่ปะวะ มันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขานะ The flowers are more beautiful of the garden ดอกไม้สีขาวนี่เป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในสวนเลย เมื่อสัมผัสโดยฝนเนี่ยมันจะแปลกมากเหรอ หรือยังไง เอาลี่แปลก แล้วก็กลีบของมันเนี่ยจะเรืองแสงได้ด้วย สีแดงก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะ พวกเขานี่ขี้โกหก แล้วก็ระวังด้วยถ้าเกิดคุยกับพวกเขา ดอกไม้สีเหลือง lovely to a fault นี่ยังไงวะ เอาเป็นว่าน่ารักกันกูไม่แปล to a fault fault แปลว่าความผิดพลาดนะ The pollen product by this flower is strong medicine that can kill or give life ไอเกสรของดอกไม้นี่เนี่ย มันจะเป็นยาที่รุนแรงได้นะฮะ มันสามารถฆ่าหรือว่าให้ชีวิตเลยก็ได้นะ ให้ชีวิตนี่แบบทำให้รู้สึกดีประมาณนั้นหรอมั้งนะ มันล็อกแล้วมันก็มืดด้วย นี่อะไร medicine ยา เฮ้ย มีใคร เขาเรียกว่าร้องอยู่ด้านในนะ แบบ เฮ้อเนี่ยมั้ง talk ไอด้วย เขาถามถึงยานะว่ามียาไหม I don't you were spit at คุณถูกถุยน้ำลายใส่เหรอ อีเลว มันคือกรงนกนะ ดูดิ เปิดไม่ได้ แม่งปิดถาวรเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> นี่มันที่มันพูดถึงในนี้นี่หว่า หนังสือ นายอยากรู้วิธี X flower ไหม ไม่ โอ้เลยลิ กูไม่คุยกับมึง ตามที่หนังสือบอก นะ แล้วนี่มันอะไรอ่ะ แม่งลึกจนมองไม่เห็นที่สิ้นสุดของมันเลย นะ โอเคครับ กลับมาหาพี่แมว กูมาฟังมึงก็ได้มา ฉันลืมไปเลยว่าทางที่จะ X เนี่ยคือ อาจจะเป็นตัดหรือไม่ก็ถอนรากมันอะนะ มันไม่มีทางที่จะ X ได้หรอก เธอควรจะยอมแพ้ซะ ถอนรากกับพลักนี่คืออะไรวะ ดึงปะ ดึงหรือว่าไม่รู้นะ ก็คือทางที่จะ X กับดอกไม้นะ มันมีหัวกะโหลกเล็กๆอยู่บนเก้าอี้นะ pick up ได้ pick ได้ skull มา โอเค ไอ้ดอกไม้นี่จำได้มันนี้ได้นะฮะ มันต้อง pluck หรือเปล่า pluck ใช่ไหม อุ้ยจอแดงนึกว่าจะตายแล้ว ได้ มีเขาเรียกว่าอะไร petal กลีบดอกไม้ นะฮะ save That's mean บอกว่าใจร้ายเอียงใจร้ายอะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้นะ ที่ต้องทำไง เรามี skull 2อันแล้ว อ่าฮะ skull ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เปิดไม่ได้นะ งั้นก็ มาตรงนี้ ดอกไม้พวกนี้มันจะทำอะไรเนอะ ไอ้เฮ้ยดิเดี๋ยวเฮ้ยดิเฮ้ยกี่ว่าอะไรนะไอ้เฮ้ยดิเฮ้ยดิ the fuck ฉันได้ยินแล้วอะไรของมันไม่รู้นะ ตามที่สัญญาเอานี่ไป white powder แป้งสีขาวเหรอ โอ้ นี่มึงมานั่งตรงข้างๆแมวเหรอแมว มึงไม่ คิดจะอะไรหน่อยเหรอ นะ กี่รอบก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่านะเพื่อความว่องไวผมเนี่ยเลยไปดู spoil มาแล้วนะเพราะว่า เกมเรานี้เนี่ยไม่ดู spoil ก็คงจะ ไปยากอยู่แล้วนะ คือก็เคยเล่นมาแหละแต่ว่ามันก็นานแล้วนะครับผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะเราจะไม่อธิบายอะไรมากนะแล้วก็ต้องเอาไอ้แป้งสีขาวนี่ไปให้ไอ้นี่นะ เฮ้ย เอามาให้ฉันนะ คุณก็เอาแป้งสีขาวไปใส่ไปให้แล้วลานในคนในคุก แล้วก็เขาก็แป้งไปนะ รอเดี๋ยวนะ Don't have a without that ไม่มีอะไรโดย ถ้าเกิดไม่มีสิ่งนั้นฉันไอ้นี่คงใช้ไม่ได้หรอก fuck แล้วก็กรงนกนี้จะตกมานะเราก็จะเปิดได้นะ open แม่งเลยกูไม่ดูแล้ว มีอะไรบางอย่างลอยออกไปนะ แล้วก็มีตรงนี้ก็มีเลือด ซ่อนอยู่ในความมืด มันคืออะไร กูไม่รู้กู save ก่อน นะ แล้วตรงนี้ก็เปิดออกนะ เราก็แค่ เข้าไป แล้วไอ้ตรงนี้ก็จะมี หัวกะโหลก นะ The water is sealed by the skulls น้ำนี่มันถูกผนึกอยู่ โดยหัวกะโหลกพวกนี้นะฮะ มันต้องการ4อันนะครับ เราก็นะ เดินออกมาก็ไปหาอีกอันหนึ่ง ซึ่งแม่งอยู่ไหน นะฮะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็เปิดแล้วเหมือนกัน เห็นนกแม่งบินอยู่ด้วยนะ ไอ้ตรงนี้ก็คือเข้าไปนี่แล้วอยู่นานนี่คือตายได้นะครับ เราก็ต้อง หยิบขวดเปล่าขึ้นมานะ แล้วตรงนี้ก็จะมี โครงกระดูก หัว ไม่ใช่โครงกระดูกเขาเรียกว่าหัวกะโหลก ซึ่งเราได้ครบ4อันแล้วเนี่ย นะ เราก็ มาที่ห้องนี้เหมือนเดิมอะ แต่กูยังไม่ได้ save กูขอไป save ก่อน ใช่ปะวะ คุณไม่ได้กดนี้นะ save แล้วพอเรา save แล้วเนี่ยเราก็แค่เอาโครงกระดูกมาวางนะ ซึ่งวางยังไงเหรอก็คือไอ้ตรงนี้เราต้องวางไอ้อันนี้ไปซึ่งจะให้หันไปทางซ้ายนะ นี่นะครับอันนี้ก็ หันไปทางขวา ส่วนนี้สองอันนี้ก็อ้าว <laughs> ผมนี่ไม่ค่อยชินนะ มันต้องกด X แล้วก็เอาโครงกระดูกออกมาก่อนหัวกะโหลกไอ้สัสแบบนี้นะ วางแบบนี้แล้วก็กดสวิตช์นะฮะ ถ้าเกิดไม่ดู spoil นี่วางไม่ได้แน่นอนนะก็ไม่รู้ว่าคำใบ้มันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน นะครับทีนี้เราเดินออกมาเนี่ย เราก็จะเจอกับไอ้นี่แตกนะแล้วเกิดเราเดินไปเนี่ยก็จะมีโครงกระดูกนี่ไงล่ะถามอยู่ได้รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง เอ้ยเฮียแม่งชนตัวกูแล้วนะมึงยังรอดได้อีกเหรอ นะ เก้าอี้แม่งสั่นได้นะ <laughs> โอ้ชิโอกาทิคอชซึ่งเสียงที่เราได้ยินเนี่ยก็คือเสียงน้ำมันไหลออกมานั่นเองนะฮะ เราก็แค่ตักน้ำขึ้นมานะ คุณเห็นว่าตรงนี้มีลูกออสอยู่นะพ่อฉันตายแล้วซึ่งถ้าเกิดเราคุยมากไปกว่านี้เนี่ย คุณก็อาจจะตายได้นะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องคุยกับแม่งแค่นั้นแหละจบนะฮะ พอเราได้ไอ้นี้มาแล้วเนี่ยเราก็นะเอามัน แกะ เอาเขาเรียกว่าอะไรวะกลีบดอกไม้เนี่ยใส่ไปในนี้นะ ขวดแล้วมันจะเรืองแสงนะฮะเราก็ต้องเข้ามาในห้องนี้นะ ซึ่งห้องมันก็สภาพประมาณนี้นะฮะ ผมขอเล่นแบบ speedrun เลยนะเพราะว่า ทนไม่ไหวกับเกมนี้แล้ว <laughs> คือความจริงผมไม่กล้าเล่นเกมผีอะนะแต่เกมนี้ก็ ทนเล่นมาได้นะก็ถือว่าเป็น ความ มึงให้กูพูดจบก่อนดิ <laughs> ความกล้าหาญอย่างหนึ่งนะที่เรามาเล่นเกมแบบประเภทนี้ได้นะ ถ้าเกิดเราชนะเกมแบบนี้ได้เนี่ยเราก็จะเป็นอะไรที่ภูมิใจนะฮะแต่กูมาดู spoil อย่างนี้มันน่าจะภูมิใจดีไหมกูก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็เก็บของในนี้มานะ ซึ่งมันก็มีอยู่ชิ้นเดียวที่เก็บได้ในห้องนี้นะ แล้วก็แค่เดินออกมานะ แล้วคุณก็เดิน มันปิดทางให้กูด้วยไม่ต้องก็ได้นะ คุณก็ต้องเดินกลับทางเก่านะ ทีนี้คุณก็จะเจอลายมือพวกนี้นะ แล้วคุณก็เห็นว่าไอ้รูปปั้นพวกนั้นไม่มีหัวนะเราก็แค่เดินกลับมาตรงนี้อ่ะ เราก็เดินขึ้นนะ คุณได้ยินเสียงอะไรไม่รู้แม่งลากอะไรไม่รู้เข้ามานะ คุณแค่เดินขึ้นไปฮะคุณจะดับขวดอะไรก็ช่างแม่งฮะกูกดแซดรัวๆแล้ว เดินขึ้นกดแซดรัวๆ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เปิดประตูเปิดประตู จอมืดนะฮะ กูรอดแล้ววะไอ้ซาดรอดรอด รอดจ้า รอดกู save เลย เขาบอกเลยนะฮะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้คนในเกมนี้มันช่างเลวยิ่งนัก แล้วก็เอาอันนี้ไปให้ คนในคุกนี่นะมันเรียกว่าท่ออะไรก็ไม่รู้นะ เขาก็จิบขึ้นมานะ นี่ <gasps> มัน ของฉันมันเป็นของฉัน Oh my gosh The person is to the sales and someone's coming right up.
นะเขาไม่ได้ออกมาจากคุกที่เรายืนอยู่หน้านี้นะมันออกมาจากคุกข้างๆแล้วมันก็มีลายมือตรงนี้อีกอันหนึ่งซึ่งกูอ่านได้ไหม And after is I hide it so well หลังจากที่ฉันซ่อนอะไรไม่รู้นะมันก็เป็นไปได้ดี it's not locked ก็เข้าไปสิจ๊ะรออะไร นะฮะเราก็แค่เข้ามาหยิบไอ้เฮียนี่นะ โอเค take แล้วเราก็ออกเลยไม่ต้องรออะไรมาก นะฮะ ซึ่ง เราก็แค่ต้องมา save อีกรอบนะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเราก็มาตรงนี้นะเอารองเท้าแดงนี่มาล้างนะครับเราจะใส่ปกติไม่ได้นะไม่งั้นมันจะหัวขาดเลยทีเดียวนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงลูกออสก็ตายแล้วน่าสงสารในช่วงนี้นะ ในตรงนี้ก็จะตัดนะคุณก็เดินขึ้นไป นั่นแหละฮะ วิธีการรอดจากโครงกระดูกอันใหญ่ยักษ์นะเราแค่มา save กับแมวอีกรอบ นะคุณไม่จำเป็นต้องกดใส่รองเท้านะเพราะมันจะใส่อัตโนมัติ automatically เลยนะ ครับคุณก็เดินมาตรงนี้นะ แล้วตรงด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีศพเราตกมานะคือไม่ต้องสนใจฮะ นะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วแต่เราไม่ต้องสนใจห้องข้างๆนะฮะเราก็แค่เดินเข้าไปเลยเดินขึ้นตรงมาอย่างนี้ไม่งั้นคุณเข้าห้องข้างๆคุณก็ตายนะฮะ โย่ What did you support befriend is คำว่าเพื่อนนี่มันหมายความว่ายังไงเหรอกูก็ไม่รู้ แปลถูกเปล่าเหมือนกันนะอี Witch Diary อ่านแม่งฉันไม่ได้เอ็กเฮอนะฉันไม่รู้ทำอะไรกับเธอนะ เพราะว่าเธอช่วยฉันจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉันก็เลยทำให้เธอเป็นเพื่อนของฉัน นะ จริงเหรอ ทำไมแม่มดถึงมีเพื่อนได้นะ ไอ้ตรงนี้คุณก็เดินสำรวจก่อนแล้วกันนะ มันคือทอนิกอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วมันก็โดน ยังไงดึงออกเหรอ เป็นยานอนหลับนะ เป็นยาหยอดตาเป็นยาหยอดตา เมื่อกี้คุณเห็นไหม ด้านขวาตรงเนี้ยมันมีเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้นะฮะ คล้ายๆลูกตาสีแดงนะแล้วก็มีแสงนาฬิกาด้วยอันนี้ก็เป็นยาหยอดตาเหมือนเดิม drop อะไร drop ไม่รู้นะแล้วก็มีอะไรดึงออกนะฮะแล้วก็เป็นยาแก้ปวดหัวนะฮะขอยาแก้ปวดหัวสักแผงหนึ่งได้ไหม H H medicine ไม่รู้คือเหี้ยอะไรนะฮะ H H H S A G กินเบิร์น <laughs> อะไรไม่รู้นะฮะ เพราะว่ามันอ๋อผมเข้าใจละไอ้ด้านล่างนี่คืออะไรนะฮะมันเป็นแบบ กระดาษมันถูกฉีกออกมันก็เลยอ่านไม่ออกนะฮะซึ่งไอ้ตรงที่มันเป็นเขียนเป็น question mark นี่คือตรงที่ถูกฉีกออกนั่นเองนะฮะ โอเคไหม เป็นพวก bandage นะเป็นยาเฮ้ยไม่ใช่ยาเขาเรียกว่าอะไร bandage ผ้าพันแผลพวกนั้นอ่ะอันนี้ไม่รู้นะฮะ ขวดที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกเหรอ The fuck มีเนื้อด้วยนะ แล้วก็เป็นผ้าพันแผลเหมือนเดิม อะไรทอไม่รู้ ทอนี่หมายถึงไอ้พวกคออย่างพวกนั้นปะแล้วนี่มันแปลกอยู่อันเดียวเนี่ยมันคืออะไร มันมีขวดเล็กๆอยู่ด้าน ขวดเล็กๆอยู่ในตู้นี้นะ take เลยครับ พอคุณ take กันเนี่ย เราแค่เดินมาตรงนี้ฮะ ซึ่งมันก็อันนี้จะตกลงมานะ เราก็ทำการเก็บอันนี้นะ pick up นะ แล้วมันก็จะมีอีเวนต์เกิดขึ้นไง อีเวนต์เกิดขึ้น อีเวนต์เกิดขึ้น อีเวนต์เกิดขึ้นเฮีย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 กูออก กูออก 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 แมวหาย แมวหาย งั้นแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็เข้าห้องนี้ก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็มาหยิบของไอ้เฮียนี่นะ pick up แม่งเลยนะ แล้วก็จะมีแมลงสาบตกมาไงสัตว์เฮียหยิบไปละลาก่อย นะฮะแม่งเดินเข้ามาให้กูแดกนะ ทีนี้เราก็แค่เดินลงมาตรงนี้นะจ๊ะ เห็นว่าทุกอย่างกลายเป็นสีแดงหมดแล้ว เราแค่ save กับแมวอีกรอบนึงนะ ที่มาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ประกอบ เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> อันนี้นะฮะ combine กับตัวมันนะฮะ เราก็จะได้ตุ๊กตาแบบสมบูรณ์แบบมาอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็วางตุ๊กตาไปเลยนะ คุณจะเห็นว่า ไอ้ตรงสีแดงเลื่อนลงมา เลื่อนมาด้านข้างไม่ใช่เลื่อนลงมาอีกดอก นะ โอเค กลับไป save กับแมวก่อนได้ไหม นะฮะ Just so you know I don't particularly care if you get out of there ฉันไม่สนหรอกนะว่าบ้านนี้จะแดกเธอแบบ ไงเธอจะออกไปได้แบบมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมานี่ปะ แต่ยังไงมันฉันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนี่วันนี้ ฉันจะให้เธอออกก็ได้นะ แล้วก็อย่าตายต่อหน้าฉันล่ะ ตอนนี้ผมนี่แบบอยากจบเกมนี้เร็วๆมากนะ เดี๋ยวนี้ก็ลงไปดิด descent แม่ง นะกูจะเห็นว่าตรงนี้แม่งดำมืดตื้อๆนะฮะโอ้ยอะไรแม่งแดงๆวะนะเลือดเหรอ เฮ้ยใจเย็นนะ Come to my room มาที่ห้องฉันนะ โอ้ มันไม่มีแบบจอมืดๆแล้วก็อันนี้เหรอแม่งว้ามาแบบนี้เลย แล้วคุณก็จะเห็นว่าตรงนี้มีศพแมวนะ <laughs> มันเป็นศพแล้ว นะเปิดไปเลย นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะมีเตียงที่แบบมี เลือดอยู่นะ เป็น พวกตู้หนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือแบบเกี่ยวกับเวทมนต์นะ ใจกัน แม่งเขาเรียกว่าอะไรแบบเวลาเขาเรียกไออะไรวะแบบที่มันเกาะกระจกอะแล้วมันจะทำให้ไม่เห็นอะไรเลยต้องแบบเอามือลูบๆออกไปเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะลืมเหมือนกัน นะฮะเราแค่มาอ่าน Witch Diary ตรงนี้นะ โรคภัยไข้เจ็บกำลังจะฆ่าฉันแล้ว ฉะนั้น ทำไมเพลงแม่งเริ่ม ฉันก็เลยเอาร่างของเธอมา ฉันก็เลยอาศัยอยู่ในนั้นเช่นกัน นั่นไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไง เธอให้ร่างฉันมา เพลงแม่งเริ่มบิ้วขึ้น เพราะว่าเราเป็นเพื่อน ฉะนั้นวันนี้เราก็เลย มาเล่นอะไรกันอีก ดีนะ ใช่ไหมวิโอลา เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูแปลผิดว่ะ เราก็เลยมาเล่นอะไรเพิ่มอีก หรือว่าเรามาเล่นอะไรกันอีกเนาะวันนี้ ใช่ไหมวิโอลาทีนี่กระจกแตกแล้วก็ มีใครคานมาหาเราเป็นแบบ legless girl นะ ผู้หญิงที่ไม่มี ขา แล้วมันก็ให้เรา save นะ จังหวะนี้เราก็คือต้อง run boy run ไงขามหยุดนะ run boy run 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 run runซึ่งไม่รู้นะผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนจะเข้ามาห้องนี้ซึ่งไม่รู้ว่าห้องด้านขวาล่างจะอันนี้ไม่ได้ปัดแล้วตรงนี้เราก็ต้องมาเก็บของนะเก็บของเก็บของเก็บของ นะเราก็ได้เอเลนไนท์มานะฮะเราแค่วิ่งออกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งออกมาอีกทีแล้วก็วิ่งตรงมาตรงนี้นี่แหละ สุดยอดเลย ไม่เดทด้วยนะฮะ เราแค่ เดินลงมาตรงนี้ นะฮะตรงนี้จะมีจดหมายอยู่ แล้ว pick up ขึ้นมาแล้วก็อ่านแม่งนะฮะ ถึงวิโอล่านะฮะ ฉันขอโทษที่ฉันตะโกนใส่เธอเมื่อวานนี้นะ มันมีตำนานเก่าแก่บอกว่าถ้า ตำนานเก่าแก่บอกว่ามีแม่มดอาศัยอยู่ในป่านะ แล้วก็จะลักพาตัวเด็กไปใครที่แบบหลงเข้ามาในป่านะ บ้านของเพื่อนเธอนี่อยู่ใกล้ป่ามากเลย ฉันก็เลยเป็นห่วงเธอนะ เพื่อนเธอชื่อว่าเอเลนใช่ไหม I don't อะไรวะ I don't อะไรเนี่ย เหมือนกับตอนนั้นเลย police police แล้วก็ตัดจบไปเฉยๆโคตรเหี้ยนะฮะ ตรงขึ้นไปก็จะเป็นเอเลน house อย่าบอกนะว่าไอ้ผู้หญิงที่ไม่มีขาเมื่อกี้นี่คือเอเลนอะ ส่วนด้านล่างนี่คือทางออกจากป่ายังไงล่ะ เหมือนว่าผมลืมอ่านไอ้นี้ไปปะวะ เอาจริงๆนะ อ่านดิ จะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดเธอไปบ้านของเธอ ถ้าเกิดคุณไปบ้านของเธอบ้านนี้ปะ แต่อยู่ห่างจากป่าไว้นะ แล้วเจอกันที่บ้าน พ่อด้วยนะเป็นคนเขียนจดหมายนี้มา ซึ่งไอ้ตรงนี้จะทำไงเราก็ต้องใช้ไอ้นี่นะฮะ ราดไปบนดอกกุหลาบอันนี้นะฮะ แล้วมันก็จะ disappear นะฮะ ฝนก็ตกด้วย ช่างเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เช่นนี้ นะฮะ ซึ่งที่ผมเก็บมานี่คือมีดของเอเลนนะ เป็นมีดเล็กๆด้วย ไม่กดแล้วไม่มีอะไรบอกนะ เราแค่เดินลงมาฮะ เย่เหมือนจะกลับบ้านได้แล้ว แล้วก็แต่เหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะ เพราะว่ามีเสียงที่คุณเราคุ้นเคยกันนี่ <laughs> คุ้นเคย ไม่ใช่คุ้นเคยนะ ซึ่งก็คือ เอเลนหรือเปล่า Legless Girl ชิบหายละ เฮ้ย เธอนี่มันงี่เง่าจริงๆไม่ใช่แบบไม่ใช่งี่เง่านะแบบดื้ออะมัน ทำไมวิโอลาถึงทำอย่างนี้ล่ะ น่าจะเอามีดแทงไปนะเมื่อกี้นี้ นี่เธอไล่ฉันมานานแค่ไหนล่ะ เธอก็รู้นี่ว่าร่างกายนั้นอยู่ได้อีกไม่นานน่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บาย ฮะ ใช่เอาคืนมางั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ร่างกายนี้มันเจ็บน้อยกว่าน่ะ ก็เธอให้ฉันมาตั้งแต่แรกนี่หว่า แล้วทำไมฉันต้องเอาคืนให้เธอด้วยล่ะ ใช่ไหม วิโอลาอ้าวเดี๋ยวนะตกลงเราคือใคร อ๋อ มันบอกว่ามันแลกเปลี่ยนร่างกายกันใช่ไหม งั้นก็คนนี้ที่เราเล่นอยู่มาตลอดก็คือ อีเอลเลน ใช่ไหม ส่วนคนที่มันสลับร่างกายก็คือวิโอลาซึ่ง เป็นร่างปกติของเขาของวิโอลานี่คือร่างนี้ แล้วมันก็แลกกับเอลเลน วิโอลาก็เลยต้องมาอยู่ในร่างเอลเลนซึ่งขาขาดด้วย น้ำหมอกก็มา เธอรู้สึกเสียใจสำหรับฉันนี่ ฉันเนี่ยออกจากเตียงยังไม่ได้เลย นั่นแหละทำไมฉันถึงใช้เวทมนต์แลกเปลี่ยนร่างกายกับเธอ โคตรเร็ว ก็แค่วันหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ เอ๊ะ ฉันคิดว่าฉันพูดอย่างนั้นนะ I did say that ป่ะหรือว่า I didn't say that ผมก็ไม่รู้ ผมกดมาแล้ว ฉันนี่โคตรประหลาดใจเลยที่เธอ ทำให้ฉันติดกับพลังของฉันได้ป่ะ You could tap me with all power but no alive มันคือยังไง ฉันรู้สึก ประหลาดใจเหลือเกินที่ เธอเนี่ยสามารถ ยังไงดีวะ <laughs> You could tap me with my own power เธอทำให้ฉันติดกับดักด้วยพลังของฉันเองแบบนี้ป่ะไม่รู้นะฮะแปลผิดขออภัยแล้วกันนะตรงนี้ขอข้ามไป แต่มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ ยังไงก็ตามบ้านนี้ก็เป็นบ้านของฉันใช่หรือเปล่าล่ะ มันฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> แล้วกูโดนฆ่าไปกี่รอบอะ ฉันน่ะถูกนำทางโดยบ้านหลังนั้นมาตลอดเลย ฉันก็เลยหนีรอดออกมาได้ไง จริงเหรอถ้าเกิดได้มีระบบเซฟนี่คง ฮะยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ช่างเก่งกาจอะไรยิ่งนี้ อาจจะเป็น เธอเป็นห่วงเกี่ยวกับพ่อของเธอเหรอ โอ้ฉันรู้นะ เธอแล้วก็พ่อของเธอวิโอลา เป็นครอบครัวที่สนิทกันนะเดี๋ยวนะเป็น อะไรวะ เป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมแล้วกัน <laughs> ความทรงจำที่อยู่ในร่างของเธอ เขาเป็น คนที่ดีมากใจดีมากวันนี้นะ เป็นนักล่าใช่หรือเปล่า และเขาก็ส่งจดหมายนั้นมาให้เธอช่างเป็นจดหมายช่างเป็นพ่ออะไรที่ดียิ่งนี้ So then แป๊บนึงนะฮะ I suppose you are worried about what happen when you are gone. ฉันขอเดาเลยว่าเธอกำลังเป็นห่วงกับเรื่องที่เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเธอตายไปวันนี้ป่ะ มันไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันจะให้ วิโอลา share of love love ไม่นึกถึงเลเวลไวโอเลนเลยนะ Undertale ไม่ได้เรียนเกมนี้นะฮะใจเย็น ครับ share of love อะไรไม่รู้นะฮะฉันจะให้วิโอลาบลา แล้วฉันก็จะเอา share of love ของเธอไปด้วย so วิโอลา มีใครมาเรียก น่าจะเป็นพ่อหรือเปล่า ปืนมางั้นนะ วิโอลาปลอดภัยเปล่าเจ็บตรงไหนไหม What ทำไม มันจะเรียกพ่อนะฮะแต่พูดไม่ได้ มันโดนตัดลิ้นด้วยเลยอะ เดินก็ไม่น่านั่งสารวิโอลามากเลย ออกไปยังห่างนะอี monster พ่อฆ่าลูกตัวเองละ แป้งสองนัด ยิงที่หัวด้วย มันคงไม่ยิงที่อื่นไม่ได้ละ นะ เลวมาก แม่มด แม่งมีขำด้วยนะ เหี้ย เลว เหี้ย เอ็น นะ จบได้แบบนี้อันนี้คือ true ending นะฮะเป็นการจบที่แท้จริง นั่นคือแมวดำที่ตอนแรกเป็นศพแล้วก็มา อยู่ที่นี่ไง แล้วก็หายไปทั้งคู่เลย นะฮะก็จบไปแล้วกับเกม The Witch's House นะฮะไอคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะแม่งโคตร bitch เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเป็นเพื่อนกับแม่มด <laughs> ซึ่งถ้าเกิด มีแม่มดอยู่ในโลกจริงๆนี้ก็คงจะโดนประหารไปแล้วเรียบร้อยนะ <laughs> เพลงตอนเริ่มเกมนี้ก็พอเหมือนกันนะ นะก็ขอจบโปรเจกต์ The Witch House ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แบบเล่นนี่โคตร rush เลยนะฮะ ผมเพราะ <laughs> ถ้าอยากปิดโปรเจกต์นี้เร็วๆมากแบบยังไงไม่รู้ละแบบ กูทนเล่นไม่ไหวแล้วนะฮะไอฉากที่แม่งมึนๆนี่โคตรน่ากลัวเลย นะก็ adios boy ครับ yeah.